นี่ค่ะน้องโฟกัสนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนน้องโฟกัส อ่านหนังสือค่ะ
อยู่ป้อหนึ่ง
อยู่ป.1 แล้วนะคะนี่เป็นการบ้านของน้องโฟค่ะดูค่ะ
ให้กันนะคะเถอะ
ดูนะคะการบ้านขาดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านพร้อมน้องโฟกัสเลย โอเค อ่านได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้บางทีก็ได้
ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย มาขยับใกล้ๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ แม่ขยับกล้องก่อน มาเอาเลยค่ะ
ออ่านออกเสียงว่าอ
อ๋อ ดังๆค่ะ
อ อะอะ
โอเค
ออาอา
โอเค
อาอีอี
ออีอี
อาอีอี
ออีอี
ออืออือ
โอเค
ออืออือ ออุอุออุอุ
เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าเอ๊ะได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะกลับกล้องให้ดูค่ะ
ตอน
ตอนนี้ก็กลับกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านเลยค่ะต่อไปกอไก่ค่ะ
อันนี้ก็ถึง กอไก่ออกเสียงว่ากอ กอไก่ กออะกะ
โอเค
กออากา กออีกิ
ก็ โอเค
กออีกี กออึกึ กออึกือ
ไม่มั่นใจแล้ว เอา กออะไร
กออูกู กออูกู
very good ต่อไปจอจานค่ะ
จอจานออกเสียงว่าจอ
จออะไร
จออะจา
จอ very good
จออาจา
จอ
อีจิ
โอเค
จออีจีจออุจุจออืจือ จออูจุจออูจู
โอเค very good ต่อไปตัวอะไรคะ
ออกเสียงว่าดอ ดออะดา
very good
ดออาดาดออี ดี
โอเค
ดออีดีดออึดือดออืดือดออุดุดออูดู
very good
อันนี้แถวสระอะไม่มั่นใจแต่สระอีกก็ไม่มั่นใจค่ะ
แล้วมั่นใจตัวไหนคะ
มั่นใจตัวนี้ก็
มั่นใจ Free Fire หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะมั่นใจตัวนี้กับไอตัวนี้กับไอตัวนี้
โอเคโอเค ต่อไปดอเด็กตัวไปตัวอะไรคะ
มาเลยค่ะ โดยเด็กก็ตอเต่าค่ะ
ต่อค่ะ
ตอเต่าออกเสียงว่าตอ
ออกเสียงว่าตอ ตออะไร
ตอ อะตะ เราต้องออกเสียงในใจนะคะถึงเราโฟกัสก็ ออกเสียงว่าไม่ออกค่อยออกเสียง ตออาตา
ตออะไร
ตออีตีอีตออีตี
ตออีตีไม่มั่นใจแล้ว
ตออีตออีตีตออุ
ตอ
อี
ก้อนอะไรอยู่ข้างบนก้อนขี้หมาไม่ใช่เหรอ
ตออุ
ตอ
อี
ตออะไร
ตออุ
สระอึ
อุสระอึตออึตึ
ทำดีๆตั้งใจ
ตออึตึตออืตือ
ตออืตือ
ตออุตุ
ตอ
ตออุตู
โอเคต่อไปตัวอะไรคะ
บอใบไม้ออกเสียงว่าบอ
บอ
บออะบะ
บออะบะ
บออะบา
บออาบา
บออีบี
บออีบี
บออีบีบออืบือ
บออึบือโอเค
บออืบือ
ตัวอะไรต่อ
อุบุ
บออะไร
บออุบุ
โอเค
บออูบู
โอเค ต่อไปตัวอะไรคะ
ปอปาค่ะปอปาออกเสียงว่าปอปออะบะ
ว่าปออา
ปะ
ปะต่อไป
ปออาปา
โอเค
เราต้องอ่านหมดนี่เลยนะคะ
อ่านให้หมดเลยค่ะ
ปออีปี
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 ปออีปีเลยต่อลูกนึก
วออืบือบออืบือบออูบูบออูบู
บอใบไม้เหรอมันปอปลาค่ะแถวสุดท้ายปอปลาออกเสียงปอเอาปอใหม่ค่ะ
อุปุ
เอาใหม่ตั้งแต่ปออะปะใหม่เลยค่ะ
โอ้โห
มาโอ้โหค่ะไม่ได้เก่ง
ปอเอ้ยแม่
ๆปอถูกแล้ว
ปอ
ปออะปะ
ปออะปะปออาปาปออึปึเอ้ยไม่ใช่
ปออี
ปีปออีปีปออึปึปออืปือ
ปออุปู
ปออูปู
very good ต่อไปยากข้างล่างยากค่ะแล้วดูลายมือนะคะเพื่อนๆดูลายมือยิ่งกว่าไก่เขี่ยหม้อข้าวหม้อแกง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
มาค่ะเลยค่ะ
ลายมือของคุณครูค่ะ
เอาลายมือคนสวยเหรอคะโอ้ยเอาค่ะ
ต้องทำแบบนี้เพื่ออะไร
เร็วๆเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังดูเอาที่สบายใจเลยค่ะ
กออะกะ
กออะ
จออะจะปออะปะ
โอ้มีเอาแฮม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 
ออะอาเอ้ย
ออาอา
กออากา ตออึตออาตา บออี ปออาปา ตอตอสระอีตออีติตออีติ
Very good.
บออีบิ
บออีบี
ออีอี
ออีอีอะไรต่อลูก
ดออีดี
ดออีดี
ตออีตี
ตออีตี พี่จ๋าดูอยู่นะ อ่านผิดนะ อ่านให้พี่ฟังอ่ะ อ่านให้น้องฟังอ่ะเร็วๆปออะไรป.1/1
ปอปา
ปออะไรลูก
อีปออีปี
ปออีปี โอเค
ปอตอตอสระอึ ตออึตึตออึ
ตอ
อือ
ตออึตือ
ปึ ตึเมื่อกี้หนูพูดตึ
อ่ะลองพูดใหม่
เมื่อกี้หนู
ตออะไร
ตึ
ตออะไรบอกก่อน
ตออึตึ
ตออึ
ตึ
ตือออกเสียงให้ชัดเจน ต่อไปเลยคะ
อันนี้มันคือตัวอะไรคะเอ้ยเราลง
อย่าลีลาอย่าลีคาค่ะ
อันนี้มันคือตัวอะไรอะ
สระอือ
สระอือ ตอตอสระอือตออือตือ
ตออือตือต่อไป
ออืออือ
ออืออือ ตัวอะไร
จออูจู
จออูจูอ่ะต่อไปอะไรลูก
ดออู ดู
ดออูดู
บออูบู
บออูบู
ปออูปู
อืม
ออูอู เอ้ยออูอู
ถูกแล้วออูอูอ่ะต่อไปเลยคะ
จออูจู
จออูจู
ดออูดู
อืม
ดออุ้ยไม่ใช่ ตอตอสระอูตออูตูตออูตู
ตออูตูปออูปูโอเค
อันนี้น้องโฟกัสก็จะสะกดไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะโอเคอ่ะ
มาเริ่มกันเลย บออีบีดออีดีอะไอดอดอเด็กสระอาดออาดาดออาดาบิดา
Very good ต่อไป
ตอเต่าสระ
ตออาตา
ตีไม่ใช่
ใช่
ตออา เอ้ย ตอ ตอตา
ดออะไร
จออา
No no หนูต้องเอาคำนี้ก่อนเลยเนี่ยคำ
อ๋อเมื่อกี้ถ้าบอกว่าตออาตา
ก็ตออาตาดออีดีไง เถียงอย่างเงี้ยนักเรียนเถียงอย่างเงี้ย
ตออาตาดออีดี ตาดี
Very good ต่อไป
จออาจา ปอปาสระอาปออาปะจะบะ
จะ
เอ
ปะ
เอจะปะ
โอเคอ่ะ
ออีอีกออากาอีกา
อืม
กออากะบออะบะกะบะ
กะบะโอเค
กออากะบออีปิกะปิ
กะปิต่อไปเลยลูก
ปอปาสระปออาปะใช่เหรอ
อเลย
ออะอาอา
ปา
ปะอา
อืม
จออะจะปออาปาจะ
จะปา
ตออาตาปออูปูตาปูอีตานะ
ตาปูถูกแล้วถูกแล้วลูก
จออาจะรออูดูจะดู
อืม
ปออูอีปออูปูดออูดู
ดออู
อูดู
ดู ปู
อูดู กะปิดี
อ่า
กออีออาอาดออูดูปออูปูอาอาดูปู
อาดูปู
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวลาไปอ่านอีกบรรทัดหนึ่งให้จบแล้วก็นอนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้า